ต้นตอนี่เป็นทุเรียนบ้าน ต้นแม่นี่ต้นเป็นไอ้หมอนทอง
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีท่านที่รับชมอาร์มขวานจ๊าบอยู่ในขณะนี้ครับผม มื้อนี้ผมก็ เข้ามาย่างเล่นสวนอ้ายแจ็คอีก คือเก่าล่ะครับ ย่างมาก็เห็นพอดีอ้ายเพิ่นก็กำลัง เตรียมของไป ตอนกิ่งไม้ในสวนเพิ่นครับ จักหน่อยผมก็สิพาไป ชมไปเบิ่งกับอ้ายเพิ่นครับ รอสักครู่ครับ
เบิด
แล้วต้นบักทุเรียนนี่ตอนไหนบ่ครับ
ตอนได้เด้ตามหลักสมัยตะกี้เขาก็ต้องตอนเอานี่แหละแต่ทุกมือนี่เขาบ่นิยมตอนแล้ว เขานิยมเสียบยอด ต้นทุเรียนนี่
เสียบยอดแนวใดครับ
เสียบยอดก็หมายถึงเอาต้นตอนี่เป็นทุเรียนบ้าน ต้นแม่นี่ต้นนี่เป็นไอ้หมอนทอง
อ๋อ
เอาหมอนทองมาเสียบยอดยอดมันขึ้นมามันก็กลายเป็นหมอนทอง
ครับ
แต่หากมันเนี่ยเป็นทุเรียนบ้านมันจังทนไงวะทุกมือนี่
ครับ สูงท่วมหัว จักปีแล้วเนี่ยครับ
อันนี้ก็สิ2 ปีกว่าๆพุ่นละ
2 ปีกว่าๆได้ส่ำนี้แล้วครับ
เกือบเลยซ้ำนี่มันเกิดมันสาจักหน่อยดินทราย
อายุการออกลูกจักปีครับ
การออกลูกของเขาทั่วไปกับ4 ปีเริ่มมีลูกแล้วอันไหนมันเคียงเขาก็ ตัดออกครับ นะครับ เริ่มแรกเขาใส่มีดไอ้ เฉือนเอาเปลือกออกแล้วมันบ่ครับ มันนี่มันสิมีเนื้อเยื่อ เพื่อว่ามันส่งอาหารเขาก็ต้องตัดเนื้อเยื่อออกครับ มาขูดออกนี่ครับ บ่ให้มันไป เลี้ยงอาหารส่งอาหารได้ครับ
ขูดออกเบิดเลยบ่ครับ
แม่น ต้องขูดออก ถ้ามาขูดออกหากมันก็ บ่เกิดเด้ ไปเลี้ยงอาหาร ได้อยู่
คันตอนกิ่งใหญ่กว่านี้มันสิ แตกรากบ่ครับ
มันก็แตกอยู่แต่มันสิช้าอัตราการเกิดหากมันสิช้ากว่ากันคันเฮาตอนกิ่งน้อยนี่ มันสิเกิดหากเร็ว15 มื้อ20 มื้อมันก็ออกหากแล้ว แต่คันเฮาตอนกิ่งใหญ่นี่ก็
อ๋อ
ลางเทื่อก็เป็นเดือนพุ่นเด้ มัน อัตราการเกิดหากมันออกช้าแต่บัดพยายามมันออกแล้วนี่ เฮาบัดได้กิ่งใหญ่เด้บัดนี้พยายามกิ่งใหญ่เฮาไปปลูก คราวเดียวมันก็เจริญเติบโตเร็วกว่านะ
อ๋อครับ
นี่เมื่อเฮาขูดเรียบร้อยแล้วนี่เฮาก็ สิใส่ไอ้ ตุ่มตอนนี่ที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ เอามีดนี่ เฉือนกลาง ปั๊บผ่ากลางจังซี่ หลังจากนั้นก็
อันนี้คือหยังครับ เดี๋ยวมาตอนนี้ครับ
อันนี้ก็คือขุยบักพร้าวที่ เฮาห่อใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ ผสมบ่ครับ
บ่ผสมเอาแต่ขุยบักพร้าวอย่างเดียว
ขุยบักพร้าวซื่อ
มันสิอมน้ำไว้ อมความชื้นไว้นะ พอเราขูดเนื้อเยื่อเรียบร้อยแล้ว ลางคนเขาก็เฮ็ดจั่งซี้เด้ ขีด แล้วก็ใส่น้ำยาเร่งรากตามหลักอ่ะ มื้อนี้น้ำยาเร่งรากหาบ่พอ เอานี่ก่อนก็ได้ นี่คือก็ได้ ระยะการตอนนี่ ต้องให้ช่วงข้างบนนี่พอหากมันสิออกหม้องนี้เด้ หากมันบ่ได้ออกหม้องนี้เด้หากมันออกหม้องนี้ เราก็เอาไว้วางกลางนี่
อ๋อ
พยายามเบิ่งถุงดีๆ คุ้มจังซี่ หลังจาก จังซี่ปุ๊บ เราก็ใส่เชือก มัด มาหมุนจังซี่ก็ได้ ลงล่าง
โอ้ตอนบ่ยากแล้วครับเอาไว้โดนบ่นี่มันสิออกรากนี่ครับ
ก็ แล้วแต่คันกิ่งใหญ่ก็ ประมาณเดือน คันกิ่งใหญ่น้อยๆทั่วไปก็15มื้อ20มื้อ ก็เริ่มออกรากแล้ว
อ๋อ
เราก็จับเบิ่ง ให้ตัวใหม่มันหมุนตามได้คือแน่นแล้วโอเคปล่อยไว้บัดนี้
โอ้ครับ
ได้แล้วหนึ่งกิ่ง
นี่พี่น้อง หลังจากตอนไปได้ประมาณ15มื้อ 15มื้อขึ้นไป ก็จะออกหากแนวนี้ครับ นี่ครับ ขาวๆนี่หากนะครับนี่ ครับ กิ่งน้อยกิ่งน้อยออกหากเร็วครับ นี่ครับ อันนี้ก็สามารถ ตัดไปปลูกได้เลยครับ ออกหากแล้ว ออกหากแล้วเอาไปปลูกได้เลยครับ เห็นไก่ป่าบ่ครับพี่น้อง ผมได้ยินเสียงไก่ป่าแล่นอยู่ครับเมื่อกี้นี่ครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ผมพาไปเบิ่งวิธีการตอนกิ่งครับ ส่วนผสมก็บ่มีหลายครับ ตอนแบบง่ายๆครับ แบบบ้านๆเฮาครับ แต่ก็ใช้อยู่ทั่วไปครับ แต่ผมย่างมานี่ก็ได้ยินเสียงไก่ป่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับ ผมก็ ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากติดตามช่องอามขวัญจำนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดไลค์ เป็นกำลังใจกดแชร์ผมหลายๆเทื่อนะครับ คลิปนี้ผมก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ